สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง
รีบอ่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้มาดูครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเงาตาเตกเลย
ของเล่นใหม่ครับของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่ของ นายรถดั้มซิ่งโนนดินแดงครับ โอ้ อู่ไหนครับนี่ อู่น้อยการช่าง
อะไร เบอร์โทรก็มี
ช่างตะบ่
ช่างตะ
ช่างตะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทรตามนี้เลยครับนี่
มีทั้ง YouTube มีทั้งไอ้อะไรนะเพจก็มี
เพจก็มี พี่น้องท่านใดสนใจครับกรอง ใหญ่
โอ้ตะสั่งแบบเป็นเดือนเด้อพี่น้อง
โอ้ แต่ว่าสั่งประมาณเดือนหนึ่งครับ
กว่าจะได้
นี่ครับตอนนี้กำลังตัดเพลงบอก
ครับ
อย่าตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
เพลง
วาซาน <laughs> ช่างนาย
ก็อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวตัดสั้นต่อ คิม
ติดตั้งครับตอนนี้
กรอ
กรองไส้ในใช้ของอะไรนะ
ของอีซูเมกเดก้า
อิซู
สองเจ็ดศูนย์
โอ้
ใช้กันกับสามสองสามสองศูนย์ได้
นี่แหละครับ ทีนี้ก็อาทิตย์หนึ่งครับเป่ากรอง
สองปีสามปีนู่นเลย แล้วเปลี่ยนใหม่อีก
<laughs> กรองใหญ่ครับ วัตถุประสงค์ที่ใส่ละพี่
เพราะว่า นานๆเป่ากองครั้งหนึ่งได้ ถ้าลูกเล็กอ่ะมันต้องขยันเป่า
นี่แหละครับ ใช่ครับนี่ครับลูกเก่านี่
ลูกใหญ่ เป็นอาทิตย์
ต่างกัน มิดลับเลย
คิดว่าใส่ให้แต่มันใหญ่กว่าเก่า
เอาเกมมาใส่เลยพี่ตัว ว่าหนักชิบหายมันกัน เราลองดูก่อน หันหา ว่าเบียดไปทางนู้นเฉยเลย
ทำงานอยู่โบเลยครับวันนี้
พีท อีกไล่หนึ่งไอ้ ไล่หนึ่งนิดนึง น้ำเนี่ย นี่
ของเพิ่งมาถึงครับ เมื่อคืนนอนกอดทั้งคืนเลยเจ้าของรถไม่รู้นอนหลับไหม ผมเห็นแต่หัวโยกทั้งคืนเลยนอนกอดกรองครับ
ได้แล้วเนาะ แต่มันเบียดสีนิดนึงเป็นไรเนาะ จริงนะ
จริง
กรองใหญ่ครับไม่ต้องขยันเป่า
ดีก็ขยันคือการ
<laughs> ไหนว่าอาทิตย์หนึ่งเป่าที่วะ
ได้อาทิตย์หนึ่งเป่าอาทิตย์หนึ่งได้
นี่แหละครับ
เบียดไปหนึ่งสี ต้องแปลงตรงนี้
เสียเกมครับ ใส่หนักเมื่อคืนหนักเมื่อคืน
ต้องเปิดฝา อู้ต้องเอาผ้าผ้า
กรองพี่เอาใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
กรองใส่แล้วนะครับนี่ไม่ได้ให้ดูกรองใส่ในเลย
เดี๋ยวค่อยถอดดูก็ได้ ถอดดูก็ได้นี่
นี่ครับผมจะพาชมกรอง เดี๋ยวจะเปรียบเทียบดูครับ
เฉพาะเสื้อกรองนี่ ห้าพัน
เท่าไหร่นะ ราคาราคาห้าพันนะครับนี่
ใช่
เสื้อเลดเลยครับ
ห้าพัน
เลดอย่างดีเลย สลักชื่ออูเรียบร้อย
อันนี้ก็เลทนี่ติดมากับฝา ถ้าฝาหายน็อตก็หาย
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ติดฝาเลยนะครับนี่ ถ้าว่า น็อตตัวนี้หาย หายทั้งฝาเลยครับนี่
หายทั้งฝาเลย
ลองดูครับไส้ใน
ยีโน่แต่ใส่
โอ้พี่น้องเลย อย่างนี้ต้องจัดให้น้องฟ้าลั่นแล้วครับนี่
ว้า ติดบันไดอีก
ต้องต้องจัดแล้วครับ ที่เรียกว่าจะให้ซื้อพร้อมกันครับ พี่นายซื้อก่อนซะงั้น
อู้สั่งตั้งนานเนาะสั่งจะเป็นเดือนกว่าจะได้
นี่ครับพี่น้อง โอ้
ต่างกันลิบลับเลยเนาะ
อย่างกับพ่อกับลูกเลยครับกรง ปาด
ของจำเป็นจำเป็นต้องมีนี่
นี่นะครับ
จำเป็นมากเลยตัวนี้เหมือนกับคนเราแหละถ้าหายใจไม่สะดวกก็ เป็นหวัดเป็นไข้กัน
เนาะ
นี่
อืม
อันนี้ทั้งไส้นอกไส้ในพันหกห้าสิบบาท
ตัวนี้ก็เพิ่งไปซื้อมาครับแยกต่างหากครับ
ซื้อแยกต่างหาก
ที่ว่าสั่งนั้นมาแต่ เสื้อบ่
มาแต่เสื้อมาแต่เสื้อ
มาแต่เสื้อกับฝาครับ ห้าพัน ห้าพันบาทถ้วน ส่วนส่วนตัวนี้ใส่ในใส่นอก พันหกบ่
พันหกห้า
พันหก
พันหกห้าสิบบาท
พันหกห้าสิบครับนี่
ไอ้ไส้ในนี่ห้าร้อยห้าสิบ ไส้นอกนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
อืม นี่แหละครับ ดูครับ แค่ไส้ใน เกือบเท่า เกือบเท่าไส้นอกกรองติดรถมา พี่น้องดูความใหญ่ อย่างนี้ต้องจัดแล้วครับ ว่าข้อดีของการใส่กรองใหญ่มันก็ อย่างว่าแหละครับ อย่างที่พี่นายอธิบายไปเมื่อกี้เลย หายใจสะดวก อย่างกับสมมติว่าไปวิ่งไกล ไกลหมู่บ้านครับนี่
ข้อดีช่วยประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่มันเครื่อง
วิ่งไกลหมู่บ้านก็ไม่ต้องเป่าทุกวันครับ ถ้าว่าเป็นกรองธรรมดานี่เจอฝุ่นๆต้องเป่าทุกวันครับ ส่วนตัวนี้ก็ ประมาณห้าวัน เป่าที
อืม
น่าจะได้ครับห้าวัน
อย่างเร็วก็สามวันนั่นแหละ
ครับถ้าฝุ่นจริงๆก็สามวันครับเดี๋ยวลองใช้งานดูครับ ว่าเจอฝุ่นจริงๆจะจะมีฝุ่นไหมจะดูด ดูดแรงมันลูกเล็กหรือเปล่า
แต่เห็นคนใช้ก่อนเขาว่าไม่ค่อยดูดลมไม่ค่อยแรงเหมือนกลอง
อืม ว่ามันใหญ่เนาะ
ใช่มันใหญ่ มันจะดูดโล่งมันจะโล่งนะ
ดูดไม่ค่อยแรง นั่นแหละ
มันจะดูดได้ยินเสียงเบาๆ
โอ้สวยมากครับพี่น้อง เห็นแล้วเซียนเลย <laughs> อย่างนี้ต้องสั่งแล้วครับนี่ จะซื้อโตครับไม่ยอมเลยครับนี่นอนโกดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ
กลัวสั่ง
กลัวหายครับ ถ้าไม่นอนโกดเมื่อคืนนี่ หายแน่นอน ได้ไปอยู่กับ นู่ฟ้าลั่นเลย <laughs> ไปใช้นู่นนงรถบัด บดไปเอาให้พี่พี่กบไป
ไปใช้อยู่เกะกลางนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ติดตั้ง
เหลือตัวนี้แหละ
เรือ เรือดัดแปลงครับตัวข้อต่อตรงนี้ครับนี่ ยังไม่
ใส่ให้มันตรงกัน
ยังไม่ตรงยังไม่มิดชิดดีครับเอาให้มิดเลย นี่นะครับ ทำกันอยู่โบครับวันนี้ เนื่องจากมีเวลาครับจันกบทำชั่วโมงอยู่วันนี้
เห็นไหม นั่นแหละ <coughs> อยู่เกะกลาง
อ่ะโอเคครับ นี่นะครับท่านใดสนใจ ตามนี้เลยครับ อู
สั่งเองเด้อพี่
อูน้อยการช่าง สนใจติดต่อไปเลยครับนี่ช่างตะเบอร์โทรมีพร้อม
อย่างเร็วหนึ่งเดือนได้ครับ
อย่างเร็วหนึ่งเดือน <laughs> อยากอยากได้ต้องใจเย็นๆครับ
อย่างช้าเดือนครึ่ง
นี่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจ ตามนี้เลยครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ